สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน Minecraft Server ใน Minecraft Island ในเซิฟ SekSin จ้า วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว โอ้โห เต็มเลย Island จ้า เราจะแวะมาเรื่อยๆ โอ้ย จะพังอยู่แล้ว คือเอาเพชรที่มีจ้าไป craft ผิด ไป craft เป็น pickaxe ผลก็คืออย่างที่เห็นนะ <laughs> ขวานจะพังอยู่แล้ว อันนี้มา อันนี้หน่อยจ้า เดี๋ยวจะคลาดแปลงสักนิดนึง พอคลาดแปลงเสร็จก็จะเอา ปลูกคืน ทางนี้เนาะงาโอ้ย หิวข้าว วิ่งไม่ค่อยไป จึ๊บ ตรงนี้จ้ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญใน Island เลยก็คือว่า ห้ามวาง furnace ติดผนัง เพราะว่าถ้าติดผนังแล้วจ้ะ ถ้าคนที่มีของดีๆทุบหรือทุบด้วยความเร็วเพียงพอจะมันสามารถทุบแล้วมากดตรงนี้ได้พอกดตรงนี้ได้เขาก็จะสามารถเอาของในนี้ของเราไปได้ ดังนั้นก็คือคนวางผนังซ้อนกัน2ชั้นจ้ะ แต่เราเลือกวางระหว่างบล็อก stone brick กับบล็อกไม้ เพราะว่าไอ้2บล็อกเนี่ยมันจะต้องใช้ที่ขุดคนละอันในการขุดก็คือใช้ pickaxe กับใช้ขวานไง ดังนั้นไม่มีทางที่คนจะสวิตช์เร็วพอแล้วก็มาขโมยของจากเราได้ เขาวางไว้ดีมากนะ ง่ายง่ายไม่มี หินอยู่นี่ เงียบนาน จำผิดจ้ะ โต๊ะครับ เราจะมา Island เรื่อยๆจ้ะแต่อาจจะ ไม่รู้ดีมาแล้วแต่จ้ะว่าจะมาบ่อยไม่บ่อยแค่ไหน เพราะเรากำลังจะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดอยู่ ถังน้ำถังน้ำถังน้ำนี่ถังน้ำอยู่นี่ชึบจ้าไป ทอดด้วยสิขาทอดได้ยังไงนี่ ชึบไปเลยจ้ามา โอ้ยความมืดมาเยือน ตรงนี้เนาะ น้ำอย่างแรกเราจะต้องขุดออกสักนิดนึง ขุดออกเลยจ้าเฮ้ยก็ว่าอยู่ทำไมอยู่ดีๆขุดไม่ออกเมื่อกี้ ขุดออกเหมือนกันนี่ ตรงนี้จ้ามา ยอมตายดีกว่าถ้าจะเมา คลื่นเมาคลื่น หมดแล้ว ตายดีฟ้า พูดง่ายๆไปแล้วกลับมาใหม่นี่สบายกว่าเยอะ ยอมเมาเลยจ้า เงียบ โชะ ขยายแปลงขยายแปลง อุ้ยอยากจะลงไปเอาตรงนั้นนะเสียดายของ <laughs> แต่คิดดีๆคิดดีแล้วเหรอว่าจะลงไป เมาเลยนะต้องตายอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรแล้วจ้ะ2บล็อกเอง เป็นการวางน้ำที่สุดแสนลำบากและทรหด มองไม่ออกว่าตรงไหนวางไปแล้ว นี่โอเคตรงแล้วนี่ถือว่าตรงแล้ว เรียบร้อยเต็มด้วยจ้ะ โชว์ ตรงนี้ก็น่าจะเต็มเรียบร้อย ทางนี้ต่อเลยจ้า ชบ โชว์ ดูสิ เรียบร้อยเหมือนกัน โอ้โหอันนี้บ่อใหญ่มาก เส้นทางยาวนี้ยังไม่ได้วางน้ำเลย โชว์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  ชึบ ชึบ เงียบ เงียบ ยาวๆไป ก็จะมาเล่น Island เหมือนกันจ้ะแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นจริงๆจังๆสักเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่า Island เนี้ยจ้ะเรา เขาเรียกว่าอะไร Island ใน Island มันไม่ค่อยมั่นคงอะใน Island มันไม่ค่อยมั่นคงจ้ะไม่รู้เซิร์ฟจะรีเกาะตอนไหนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโปรด้วยจ้ะถ้าโดนโปรทำลายเกาะก็มีเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้เห็นเขาบอกว่าโปรเถื่อนมากแต่เพียงแค่ว่าโปรในด้านเกาะยังไม่มายังไม่เห็นมาแต่โปรในด้าน อื่นๆจ้ะมากันแบบอลังการงานสร้างมากมากันแบบเยอะแล้วแล้วก็แวะมาเล่น Island เรื่อยๆจ้ะทำเกาะให้สวยไปเรื่อยๆตามที่เท่าที่มีเวลา ชึบ แต่โดยส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะไปทุ่มเท Minecraft เอาชีวิตรอดมากกว่าเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเกี่ยวกับหาข้อมูลจ้ะ ข้อมูลการสร้าง Minecraft เอาชีวิตรอดอันใหม่ๆ โดยปกติก็คือต้องศึกษาเกี่ยวกับระบบอัตโนมัติแต่เพียงแค่ว่าระบบอัตโนมัติจ้ะถ้าใช้เล่นกับ shader มันมีโอกาสสูงมากที่มันจะ lag <laughs> สร้างระบบอัตโนมัติเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะ lag แต่ถ้าระบบอัตโนมัติมันก็ค่อนข้างสบายจ้ะ แต่โดยส่วนตัวมีความคิดคือไม่ค่อยชอบระบบอัตโนมัติเกี่ยวกับพืชสักเท่าไหร่ เพราะว่าในระบบอัตโนมัติเกี่ยวกับพืชจ้ะมันไม่ต้องเก็บก็จริงแต่ว่าผลผลิตมันให้น้อยกว่า Fortune ไง อารมณ์ประมาณว่าอย่างน้อยเสียเวลาเก็บหนึ่งครั้งก็น่าจะได้ของมากกว่าเดี๋ยวนะ1 2 3อ้าวเฮ้ยวางผิดมันต้องวางดินนี่นะ แม่ โอ้ยอุตส่าห์วางน้ำดีนะที่ไม่วางน้ำเต็มที่แล้วเอาดินไปวางจ้ะ ต้องวางดินนี่นะ ชึบไป เกาะของเราเราก็จะสร้างไปเรื่อยๆรับรองมันก็สักวันมันก็ต้องเติบโตขึ้นกว่าเดิมแหละจ้ะมันก็คงจะสวยขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ ทางนี้เนาะ วะนั่นวางผิด ยืบไว้ เย็บเย็บ จึบจึบ เย็บ ไม่ได้เอาโชเวลมาเราก็ต้องขุดอย่างนี้อะขุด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  ชึบเรียบร้อยจ้า พอมาถึงทางนี้ใช่ไหมเราก็ต้องคาดแปลงแล้วก็ปลูกต่อก่อน ชึบ ตรงนี้มีท้องฟ้าอยู่ยังไม่ต้องปักท็อตก็น่าจะไหวอยู่มั้ง ไม่ต้องปักท็อตก็สว่างอยู่จ้ะมันก็โตได้อยู่ วางได้อยู่ ยาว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  ชื่อ อ่ะ พังง่ายมากอ่ะไถแค่สายเดียวก็พังแล้ว พังเร็วเกิน ยาวๆเลยจ้า ยามโอเค ตรงนี้ต่อ แปลงแตงโมเราน่าจะต่ออีกหนึ่งแปลงไหมถึงไหม พื้นที่1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ได้จ้ะต่อไม่ได้ไม่ครบ มันจะมีแปลงหนึ่งที่มันจะเหลือแค่ประมาณ3แถว ชื่อ ยา ไอแตงโมตัวนี้มาเนียน ทำไมไม่ใช่ของเขาซะหน่อย <laughs> มันเป็นของตัวอื่น ไอตัวนี้ก็เนียนอีกแล้ว ยา ยาวๆเลยจ้ะ ปลูกแตงโมไว้ก่อน เอาให้ยาวๆไปเลย เขาเรียกว่าปลูกแตงโมเป็นของประดับนะ <laughs> ว่า อย่างอื่นก็เอาประดับได้แต่แตงโมเป็นทั้งของประดับแล้วก็ของที่แบบให้ความให้เรื่องความสวยงามด้วยในตอนกลางคืน ชื่อ ยาบนี่ไอตัวนี้ก็ โอ้ยล้ำมาอีกแล้ว มีดินเขาก็ล้ำแน่นอนจ้ะเป็นเรื่องปกติ นี่ก็ตรงนี้อีกโอเค ยาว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 เรียบร้อยละ ได้เวลาลงปลูก ชึบ ไม่มีเม็ดเดี๋ยวนะนี่ไง50-60 กว่าอันอยู่จ้ะ กับขวานที่กำลังจะพังแล้วก็ไม่มีอะไรซ่อมเพราะเหลือเพชรในกล่องแค่อันเดียว <laughs> ไม่มีอะไรจะซ่อมขวานแล้วเพราะว่า ดันเอา เพชรที่มีจากไป craft ผิดไป craft เป็น pickaxe ความซวยเลยมาเยือนไง <laughs> ความซวยเลยเกิดขึ้นเลยจ้ะเนี่ย ยาไถยาวๆยาวๆโอเค ชึบ20 วิจะเคลียร์แหลกแล้ว เนี่ย ชื่อไม่ตรงนี้เดี๋ยวปักท็อตก่อนมันมืดจ้ะ ปักก่อนดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเกือบตกน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นไงไม่ได้เกือบตกน้ำตกไปนิดนึง แหมความมึนเมามาเยือนไม่เป็นไรแค่ความมึนเมาในกับการปักท็อตมันไม่คนละเรื่องกัน เรายังปักท็อตได้อยู่จ้ะถึงแม้จะแค่นั้นก็เหอะ ไปขยายไป มึนเมาจริงๆเลยโอ้ดีแล้วที่ไม่ตายใช่ไหม มันปักท็อตไม่ยากเท่าไหร่จ้ะ เนี่ยก็ปักได้ ชึบชึบ ถือว่าเป็นอะไรที่ทำได้ระหว่างที่เรากำลังเมาคลื่นน้ำอยู่นั่นเอง <laughs> เมาน้ำกรดเมาน้ำกรด ชึบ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 อ้าว มีให้วางต่อ เพื่อความสว่างทั้งนั้นที่ลงทุนขนาดเนี้ย <laughs> ที่ลงทุนขนาดเนี้ยจ้ะเพื่อความสว่างทั้งนั้นเนี่ย ฮึบ ชึบ บึบยาวๆมา หมดไหมเอ่ย นี่ตรงนี้ด้วย หมดแล้วจ้ะตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เหลืออีก50กว่าอันกับแปลงที่เหลืออยู่ รึบยาวๆยาวๆยาวๆ รึบ ชึบ เนี่ยครับยาวๆเลยปลูกแตงโม เราจะปลูกแตงโมแค่สุดฝั่งนี้เราจะฝั่งนู้นถ้ามีโอกาสเอาดินมาเพิ่มก็จะปลูกเป็นพวกข้าวนะคะปลูกเป็นพวกข้าวหรือไม่ก็ฟักทองแทน คือปลูกแตงโมเยอะไม่ได้ไม่มีขวานเพชรใช้เอ้ยใช่มันจะทำให้ขวานของเราค่อนข้างที่จะพังเร็วมากแล้วเราก็จะต้องไปเสียเวลาเอา emerald ไปแลกขวานเพชรอีกจ้ะเพราะขวานเพชรราคา200นี้ระบบการค้าขายในนี้ยังไม่ค่อยมี ไม่รู้เขาซื้อขายอะไรกันแต่รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่มีการค้าการขายกันสักเท่าไหร่นะเพราะว่าของมันค่อนข้างที่จะแพงราคาสูงหายากหาเงินยาก โอ้เรียบร้อยแถวนี้ เหลืออีกหนึ่งแถวเนี่ยจ้ะไอแถวนี้ที่เรายังปลูกไม่เสร็จ ไประหว่างปลูกแตงโมกับปลูกฟักทองอะไร work กว่า ไม่รู้จ้ะแต่จากการคำนวณดูรู้สึกว่าถ้าปลูกแตงโมในขนาดที่เท่ากับฟักทองเลย มันน่าจะให้เยอะกว่านะเพราะว่าแตงโม64อันนี้จะ1อันเอ้ย64ลูกใช่ไหมถ้านับฟักทองเป็น64ลูกใช้ที่ปลูก64แถวเหมือนกันแตงโมน่าจะ drop ให้เยอะกว่านะ ชื่อ แต่ยังบอกจากฟักทองมันแลกง่ายแลกอะไรได้สบายกว่าเยอะเพราะว่ามันก็นับเลย64ลูก15ต่อ15 emerald ชาบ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 ใส่ลงไป ไม่มีกระบองเพชรให้ทำฟาร์มน้อยไอเราก็อยากทำฟาร์มกระบองเพชร <laughs> ฟาร์มกระบองเพชรมันไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์อย่างอื่นจ้ะมันไม่ต้องพึ่ง fortune มันไม่ต้องพึ่งอะไรอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ เท่าเทียม <laughs> เป็นไปอย่างเท่าเทียมคือทำฟาร์มกระบองเพชรเยอะก็จะได้ผลผลิตเยอะก็เป็นอย่างเงี้ยจ้ะส่วนอันเนี้ย fortune ชัดๆต้องพึ่ง fortune อ่ะเรียบร้อยแล้ว ตอนกลางคืนก็ผ่านไปตอนเช้าก็สว่างกลับมาคืนเหมือนเดิมพอเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ชึบชึบชึบ เราก็จะวางหิน มีอยู่ขนาดนี้จ้ะวางได้เหมือนกัน หมดแล้ว มีอยู่แค่นั้นแหละ เท่าที่เห็นจ้ะ ก็ ย้ายก่อนย้ายก่อน งับ โช โช ชึบ เขาเรียกว่าต้องตกแต่ง ถึงบล็อกไหนบล็อกนี้ถูกแล้ว อันนี้ก่อนเถอะ ชึบ ฮึบ อันนี้ระวังกันพวกพืชจ้ะ บล็อกอันนี้อันแรกสุดปกป้องพืชไม่ให้โดนเหยียบไม่ให้โดนเด้งอะไรส่วนบล็อกนี้วางอันที่สองเพื่อวางทอดให้มันสว่าง ชึบเงืบ แล้วก็เป็นตัวที่นี่ไงวางทอดให้มันสว่าง เพราะว่าเราไม่สามารถวางอันนี้ได้อันนี้มันเป็นครึ่งล่างมันไม่ใช่ครึ่งบน โอ้ยโอ้ยโดนน้ำเหรอเฮ้ยไม่ได้ลงน้ำซะหน่อย ไงโดนน้ำซะละ ไปเลยจ้ะ ไปสปาเลยดีกว่า ไปหิวข้าวนิดนึง ความมึนเมายังอยู่แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองไปเช็คดูด้วยเผื่อมีอัปเดตใหม่อะไรมาโอ้ทำไมมันมืดๆเช้าๆอย่างนี้ล่ะจ๊ะ ข้าว อ่ะ sugar cane 5เหมือนเดิมอันนี้ก็5อันนี้น่าปลูกดีนะเฮ้ยอันนี้น่าปลูกดีนะจ๊ะว่าไปเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรในการเก็บเกี่ยวที่มันยุ่งยากไง64อัน ก็น่าปลูกน่าปลูกน่าเก็บเกี่ยว sugar cane ไม่ต้องใช้พวก fortune อะไร แต่มันก็อย่างที่เห็นอะมันต้องให้น้อยอ่ะมาแล้วเหรอ อ่ะยังไม่มานี่ emerald กับลูกนี้ มาแล้วจ้ะนี่ flint มาแล้ว flint มาแล้วใครอยากได้ flint ไปจุดประตูไป Nether ก็มาเรียบร้อยแล้วจ้า จึ๊บ อันนี้ก็ยังราคาสูงอยู่เหมือนเดิม ไอของราคาแพงๆ เหมือนเดิมมั้งจ๊ะยังไม่มีอะไรมาใหม่เหมือนเดิม มาจะกลับเกาะ ชึบ flint มาแล้วสินะ ถือว่าดีจ้ะ ก็จุดประตูไป Nether ได้แล้ว ถือว่าจะได้มีลาวาใช้ เราสามารถจุดได้อยู่จ้ะแต่อย่างที่เห็นนะต้องเอามรกตไปแลกไม่อยากเสียมรกตไปแลกเลย ชุบ ที่เกาะเราเวลไม่ขึ้นเนี่ยจ้ะเพราะเราไม่มีมรกตมาวางที่เกาะ เราต้องเอาไปทำอย่างอื่นหมดเรายังต้องเอาไปแลกคงแลกเนี่ยแค่ยืนอยู่ข้างๆเองนะทำไมโดนน้ำด้วยน้ำมันล้นอ่ะ <laughs> บ่นเรื่องน้ำแล้วน้ำมันล้นอ่ะทำให้เรายืนอยู่ข้างๆเราโดนน้ำเลยโอ้ย เดี๋ยว โอ๊ยวางผิดงาม นี่จ้ะจะวางท็อต แค่ยืนอยู่ใกล้ๆเองนะไม่ได้ลงน้ำซะหน่อย โอเคหายมึนหายเมาแล้ว ยืม จะตกน้ำไหมเอ่ยอีกนิดนึง จ้ะนี่ เรียบร้อย ตรงนี้ด้วย ถ้าต่อจากทางนี้ไปไม่ต้องกลัวตก ต่อได้สบายๆเพราะยังไงเราก็วางพื้นไว้อยู่ ยืบ ยืบ โอเค ขุดออกเลยขุดออกเลย เรียบร้อยแล้วจ้ะตรงนี้ เหลือมุมนี้เนาะ ก็เหลืออีกหลายแถวเหมือนกัน แต่รู้สึกว่า ไอ้เจ้ามองเนี่ยจ้ะ stone brick slab จะไม่พอละ นี่ก็เกิดเกินเขามาอีกนะเรายังไม่ได้ปลูกใช่ไหม ชุบ นั่นไงยังไม่ได้ปลูกตรงนี้จริงๆด้วยจ้ะ เอามาปลูกหน่อยสิขี้เกียจวิ่งกลับไปเอาขุดมันตรงนี้แหละเอามาปลูกเลย จืบอ่ะจ้ะเรียบร้อย ฮ่า สวยนะวันนี้จะเป็น stone brick แบบ stone brick slab วางด้วยกันก็สวยดีนะ อ่ะ พอตรงนี้เสร็จแล้วก็เหลือมุมทางนี้ที่เราจะต้องต่อไป ไม่น่าจะพอมั้งจ๊ะเนี่ยเหลืออยู่แค่2กองเอง64อัน2กองน่าจะวางไม่เสร็จ เอ้ยแต่ในบ้านน่าจะมีอยู่นี่นะใช่ไหมในบ้านเรามีอยู่ เดี๋ยวต้องเอาจากในบ้านมาวางเพิ่ม ถ้าจะไม่ผิดในบ้านน่าจะมีอยู่จ้ะรู้สึกเผาไว้เหมือนกันนะ ตอนที่ไปเปิดรังนั่นก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามีอยู่เยอะแค่ไหน แค่เหมือนกับว่าน่าจะมีอยู่ โชะโชะ แล้วก็ตรงนี้ อย่างแรกวางปิดน้ำก่อน โอ้นั่นไงแค่เขาแค่ยืนข้างบนนี้นิดหน่อยหน่อยเองนะทำไมถึงโดนได้อะ <laughs> โดนแล้วจ้ะคือแค่ยืนชิ้นนิดหน่อยก็ไม่ได้เหรอตาย2รอบตายเลย เกิดมาไป เขาแค่ยืนชิดนิดหน่อยเองนะไม่ได้ยืนในน้ำซะหน่อยแค่ชิดขอบมันเอง ที่มันโดนเพราะว่าเราคลาดดินไว้จ้ะมันก็เลยอาจจะพื้นต่ำไปนิดนึง ก็เลยทำให้เราโดนน้ำตอนที่เราเข้าไปยืนอยู่ใกล้ๆมันเกินไป ชื่อ อ่ะ ได้สักที มา อันนี้ขุดออกเลย ชึบ อีก9อันยามีคนว้ามาเกาะเราเราเห็นแล้วจ้ะ ไปนิบนิบเฮ้ยหวัดดีไอติ๊บหวัดดี หวัดดีจ้า ไป มันชื่อเจ้าสตีฟ skin นั้นใช่ว่า super VIP โอ้โห เนี่ยอันนี้ห้ามเข้าอันนี้ห้ามเข้า ห้ามเข้าฝั่งอันนี้นะตัวเองห้ามเด็ดขาดจ้า อย่างอื่นเข้าได้แต่ฝั่งนี้ห้ามเข้า ให้เข้าไม่ได้อะ ถ้าเข้ามาปุ๊บก็ send home ไว้เลยสบายหรือ โหมีคนเติม300 point มาแล้ว ติ๊บไปไหนจ๊ะ อ้าวไปไหนแล้ว อะไรเอ่ย ถ้าทำอย่างนี้ก็แปลว่าเขากำลังจะพิมพ์อะไรบางอย่างอยู่จ้ะ สตีฟขอข้าวหน่อย เม็ดเหลืออันนะเม็ดข้าวเหลืออันนี้ อันนี้เหรอ นี่เหรอ ติ๊บนี่เหรอ อ๋อ เยี่ยม เอาไปปลูก เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไป ตอนแรกเรานึกว่าเขาขอเป็นข้าวเป็นอันแต่ปกติคนทั่วไปไม่ขอเป็นข้าวเป็นอันเราจะเขาจะขอเม็ดข้าว เรามีเม็ดข้าวอยู่ ก็เอาไปโหลดเยี่ยม ยาม แต่ปกติจะยอมรับเลยว่าเราเป็นพวกที่ไม่ค่อยอ่านแชท หมายถึงว่าไม่ค่อยอ่านแชทนี่นะคือถ้าไม่ว้ามาเกาะแล้วก็เรียกชื่อเราว่า เรียกชื่อเราอยู่ในห้องแชทใหญ่จ้ะ ส่วนใหญ่คือจะมองไม่เห็นเพราะว่าไม่ค่อยได้อ่านไม่ค่อยได้อ่าน ชื่อแต่ถ้าวางเกาะเราแล้วก็น่าจะทำย่อๆแบบหวัดดีหวัดดีเราก็จะมองเห็นว่า เขากำลังจะพิมพ์อะไรบางอย่างนะแล้วเราก็จะคอยดู <laughs> ว่าเขาจะพิมพ์อะไรมา ชื่อ super VIP โอ้ ยศไปแล้ว ยับ ยับยับ ชึบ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  อ่ะมาอีกแล้วจ้ะ สองคนเลยมีคนว่ามาก่อนเราสองคนเลย จะเอาอะไรติ๊บ อาจจะกลับไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ยาม จืบ อีกรอบหนึ่งละ โอ้นี่แหละผลของการอ่านแชท พอเรากำลังจะทุ่มเทกับการอ่านแชทก็แบบว่าตกตายเลย ว้า ชีวิต ลืมเผลอดูข้างหลังตายเลยเราต้องโทษเพราะเราอ่านแชทนี่แหละถึงได้ตกตายแบบนี้ <laughs> ว้าไปเลยจ้ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ speed ความ speed มันนิดน้อยนิดเดียวเองอะแต่ก่อนมัน speed เยอะๆ อ่ะตรงนี้เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยแล้วไป มาได้เวลาแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้าแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว โอเคจ้าสำหรับ episode นี้น่าจะเพียงพอเท่านี้จ้าลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายจ้า